มาดูการทำงานของ DSI กันบ้างนะครับที่ไปจับแก๊งโกฟุกครับหลอกให้ประชาชนเล่นพนันโดยอ้างว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของกองสลากแล้วคาดว่ามีการกระทำความผิดอื่นๆที่ทำให้รัฐสูญเสียรายได้กว่า 10,000 ล้านบาท พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมร่วมแถลงกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI บอกว่าการตรวจค้นสืบเนื่องจากมีการพบการหลอกลวงประชาชนให้ไปซื้อรางวัลเลขท้ายของรางวัลที่1และรางวัลเลขท้าย2ตัวในหลายเว็บไซต์โดยอ้างอิงผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นข้อมูลเท็จ รวมทั้งนำผลการออกรางวัลสลากมาประกอบในการเชิญชวนให้มีการเล่นพนันเบื้องต้นพบเงินหมุนเวียนในระบบกว่า 1,000 ล้านบาท เจ้าหน้าที่สอบสวนจนขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหา 18 คนจับได้แล้ว 7 คนนะครับยึดทรัพย์สินได้เป็นจำนวนมากมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนอกจากนี้ยังพบว่าเครือข่ายนี้ได้สร้างหลักฐานการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปต่างประเทศเป็นเท็จแล้วเอามาขอคืนภาษีมีการทำแบบนี้มาต่อเนื่องมากว่า 10 ปีครับซึ่งทำให้รัฐสูญเสียภาษีนับเป็นหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวจากนี้ DSI จะสืบสวนขยายผลเพื่อนำผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ